เราอยากรู้ว่ามันมีการซื้อขายบริการระหว่างบ้านกันไหม
คือซื้อขายบริการเนี่ยค่ะคือเบลต้องพูดตรงๆว่ามีมันมันเป็นเรื่องปกติของสาวประเภทสองแล้วเป็นเรื่องของในเรือนจำที่ปกตินะคะคือมันจะมีนโยบายหนึ่งที่ขึ้นมาว่าไม่ให้มีเพศสัมพันธ์แต่ว่าสถานพยาบาลเนี่ยก็ยังแจกถุงยางอนามัยแล้วก็เจลแล้วคือสาวประเภทสองที่รับงานเนี่ยค่ะก็คือมีมันเป็นเรื่องปกติค่ะแต่เป็นเสาร์อาทิตย์เพราะว่ากองงานไม่เปิด
สถานที่รับงานของเขาคือ
ก็มีหลายที่ค่ะมีทั้งบล็อกส้วมมีทั้งใต้ราวผ้าหลวงมีทั้งโอ้ยหลายที่อะค่ะคือในนั้นนะคะมันจะมีสัมปทานของคนที่เขาได้ดูแลสมมุติว่าเบลได้ดูแลราวผ้าหลวงใช่ไหมคะเบลก็เป็นคุมสัมปทานตรงนั้นสมมติเบลจะเปิดโรงแรมก็ต้องมาเสียแล้วก็ซอยสองกล่องหรือว่าเสียนมให้เสียกาแฟให้อย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบว่าเช่าพื้นที่ตรงนั้นในการแบบรับงาน
เบลแพลขอถามนิดนึงเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันเนาะมันจะมีจุดที่ไว้ค้าบริการ
ค่ะ อ๋อ
สัมปทานแปลกๆในเรือนจำมัน
สัมปทานแปลกๆอย่างเบลพูดไปนั้นมันก็มีแค่ราวผ้าหลวงหนึ่งนะราวผ้าหลวงหนึ่งก็คืออันนี้ก็คือไม่แปลกโคตรอย่างที่เขาคุยคุยกันแต่อย่างที่เบลเจอแล้วเบลว่าแปลกแล้วเบลไม่น่าจะได้พูดที่ไหนเนี่ยก็คือบล็อกขยะ
มีอะไรบ้าง อืม
ก็คือมันเป็นที่เก็บขยะของแต่ละแดนอะก็คือว่าเวลามีรถขยะมามันจะไม่ได้เข้าพร้อมกันทีเดียวทุกแดนหรอกแต่ก็จะเป็นบล็อกขยะอะไรเงี้ยคนที่เขามีสัมปทานดูแลขยะของเรือนในแดนแต่ละแดนอะเขาก็จะเหมือนทำความสะอาดให้ดีแล้วก็มีผ้าไปปูมีฉากกั้นมีอะไรกั้นอะไรเงี้ย
แล้วเขาก็ไปใช้บริการกันในนั้น
แล้วก็ไปใช้บริการกันในนั้นใช่ค่ะ
เบลแล้วกลิ่นเกิน
ก็ก็ทำใจยอมรับให้ได้
บล็อกขยะจะเป็นจุดสุดท้ายหรือเปล่าที่คนจะไปเลือกใช้บริการ
คือมันแล้วแต่เวรเจ้าหน้าที่วันนั้นน่ะคือส่วนใหญ่อะ ผู้ต้องหาที่เป็นสาวเพศสองอะก็คือจะรับงานเสาร์อาทิตย์เพราะว่ากองงานหยุดแล้วก็คือเสาร์อาทิตย์ก็ free day ไปเลยทำอะไรก็ได้ก็จะอยู่ที่ว่าเวรเจ้าหน้าที่อะตรงไหนที่โปร่งที่แบบไม่แข็งที่ไม่ดุอะนะคะนั่นแหละเขาถึงจะเปิดสมมติอาทิตย์นี้เวรผ้าหลวงได้ก็ผ้าหลวงอาทิตย์นี้เว้ยพี่เข่งไม่ได้เลยเดี๋ยวเกมก็ไปบล็อกขยะ